จากตอนที่แล้วของการสมัครขอใช้บริการประเภทบุคคลธรรมดา คราวนี้เราจะพาคุณไปดูกรณี การสมัครลงทะเบียนประเภทนิติบุคคลภาคธุรกิจ ดี บี ดี ต้องมีเอกสารอะไรบ้าง และขั้นตอนในการลงทะเบียน M-FLOW ต้องทำอย่างไร เรามาดูกันว่าผู้สมัครลงทะเบียนในแบบนิติบุคคลภาคธุรกิจมีกี่ประเภทอะไรบ้าง รถที่จดทะเบียนด้วยชื่อนิติบุคคลตัวเอง รถที่จดทะเบียนรถเป็นชื่อนิติบุคคลอื่น องค์กรอื่น รถที่จดทะเบียนรถเป็นชื่อบุคคล การสมัครลงทะเบียนประเภทนิติบุคคลภาคธุรกิจ ดี บี ดี รถที่จดทะเบียนเป็นชื่อนิติบุคคลตัวเอง ชื่อครอบครองรถเป็นชื่อเดียวกับนิติบุคคล เอกสารที่ต้องเตรียม ข้อมูลบริษัท หนึ่ง หนังสือรับรองจดทะเบียน ออกโดยกรมพัฒนาธุรกิจการค้า ดี บี ดี เอกสารต้องมีอายุไม่เกิน เก้าสิบ วัน สอง หมายเลขโทรศัพท์ของผู้ลงทะเบียน ข้อมูลผู้ลงทะเบียน ผู้มีอำนาจ ผู้รับมอบอำนาจ หนึ่ง หมายเลขโทรศัพท์ของผู้ลงทะเบียน สอง รูปถ่ายบัตรประชาชนของผู้มีอำนาจ ภาพถ่ายจะต้องมีชื่อและกรรมการผู้มีอำนาจหนึ่งท่าน ลงลายมือชื่อแทนบริษัท และประทับตราสำคัญของบริษัท โดยจะต้องเห็นรายละเอียดให้ครบถ้วนชัดเจนในหนึ่งภาพ หรือเป็นไฟล์เดียวกันเท่านั้น รองรับไฟล์รูปถ่ายประเภท JPEG พี เอ็น จี และ พี ดี เอฟ เท่านั้น ขนาดไฟล์ไม่เกิน ห้า เมกะไบต์ กรณีผู้สมัครลงทะเบียนได้รับมอบอำนาจแทน จะต้องเตรียมเอกสารเพิ่มเติมดังนี้ หนึ่ง หนังสือมอบอำนาจที่ลงลายมือชื่อและจำนวนกรรมการผู้มีอำนาจตามที่กำหนดไว้ในเอกสารจดทะเบียน พร้อมตาประทับสำคัญของบริษัท สอง สำเนาบัตรประชาชนของผู้รับมอบอำนาจพร้อมลงลายมือ โดยเอกสารทั้งสองอย่างนี้จะต้องทำให้รวมเป็นไฟล์เดียวกัน เพื่อทำการอัปโหลด รองรับไฟล์รูปถ่ายประเภท JPEG พี เอ็น จี และ พี ดี เอฟ เท่านั้น ขนาดไฟล์ไม่เกิน ห้า เมกะไบต์ ข้อมูลรถ หนึ่ง รูปถ่ายสมุดคู่มือจดทะเบียน หน้ารายการจดทะเบียนรถ และหน้าเจ้าของรถ สามารถใช้เป็นภาพถ่ายหรือสแกนเอกสาร โดยจะต้องเห็นทั้งสองหน้าในหนึ่งภาพหนึ่งไฟล์ อัปโหลดเป็นไฟล์เดียวกันเท่านั้น ในกรณีที่รถของท่านยังอยู่ในช่วงผ่อนชำระกับสินเชื่อ ส่วนของเจ้าของรถต้องเห็นชื่อผู้ครอบครองชัดเจน รองรับไฟล์รูปถ่ายประเภท JPEG พี เอ็น จี เท่านั้น ขนาดไฟล์ไม่เกิน ห้า เมกะไบต์ สอง รูปถ่ายหน้ารถจะต้องเห็นป้ายทะเบียนและตัวรถชัดเจน เพื่อให้ข้อมูลสมบูรณ์ยิ่งขึ้น สามารถเพิ่มเติมรูปด้านข้างรถและด้านหลังของรถได้ถ้ามี รองรับไฟล์รูปภาพประเภท JPEG พี เอ็น จี เท่านั้น ขนาดไฟล์ไม่เกิน ห้า เมกะไบต์ การสมัครลงทะเบียนประเภท นิติบุคคลภาคธุรกิจ ดี บี ดี รถที่จดทะเบียนเป็นชื่อนิติบุคคลอื่น องค์กรอื่น ชื่อครอบครองรถ เป็นชื่อนิติบุคคลอื่นที่ไม่ใช่นิติบุคคลของผู้ลงทะเบียน เอกสารที่ต้องเตรียม ข้อมูลบริษัท หนึ่ง หนังสือรับรองจดทะเบียน ออกโดยกรมพัฒนาธุรกิจการค้า ดี บี ดี เอกสารต้องมีอายุไม่เกิน เก้าสิบ วัน รองรับไฟล์รูปถ่ายประเภท JPEG พี เอ็น จี และ พี ดี เอฟ เท่านั้น ขนาดไฟล์ไม่เกิน ห้า เมกะไบต์ สอง หมายเลขโทรศัพท์ที่จดทะเบียนนิติบุคคล ข้อมูลผู้ลงทะเบียน ผู้มีอำนาจ ผู้รับมอบอำนาจ หนึ่ง หมายเลขโทรศัพท์ของผู้ลงทะเบียน สอง รูปถ่ายบัตรประชาชนผู้มีอำนาจ ภาพถ่ายหรือสแกนเอกสาร จะต้องมีชื่อและจำนวนกรรมการผู้มีอำนาจลงลายมือชื่อแทนบริษัท ตามที่กำหนดไว้ในเอกสารจดทะเบียนเป็นนิติบุคคล และประทับตราสำคัญของบริษัท โดยจะต้องเห็นรายละเอียดให้ครบถ้วนชัดเจนในหนึ่งภาพ หรือเป็นไฟล์เดียวกันเท่านั้น รองรับไฟล์รูปถ่ายประเภท JPEG พี เอ็น จี เท่านั้น ขนาดไฟล์ไม่เกิน ห้า เมกะไบต์ กรณีผู้สมัครลงทะเบียนได้รับมอบอำนาจแทน จะต้องเตรียมเอกสารเพิ่มเติมดังนี้ หนึ่ง หนังสือมอบอำนาจที่ลงลายมือชื่อและจำนวนกรรมการผู้มีอำนาจตามที่กำหนดไว้ในเอกสารจดทะเบียน พร้อมตาประทับสำคัญของบริษัท สอง สำเนาบัตรประชาชนของผู้รับมอบอำนาจพร้อมลงลายมือ โดยเอกสารทั้งสองอย่างนี้จะต้องทำให้รวมเป็นไฟล์เดียวกัน รองรับไฟล์รูปถ่ายประเภท JPEG พี เอ็น จี และ พี ดี เอฟ เท่านั้น ขนาดไฟล์ไม่เกิน ห้า เมกะไบต์ ข้อมูลเจ้าของผู้ครอบครองรถ หนึ่ง หนังสือยินยอมจากเจ้าของหรือผู้ครอบครองรถยนต์ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โฟลว์ ไทย ดอท คอม หรือ คิว อาร์ Code กรุณากรอกรายละเอียดให้ครบถ้วนดังนี้ ส่วนที่ หนึ่ง ข้อมูลเจ้าของหรือผู้ครอบครองรถยนต์ ผู้ให้ความยินยอม ในข้อ หนึ่งจุดสอง กรณีผู้ให้ความยินยอมเป็นนิติบุคคล แบบเป็นธุรกิจ ไม่เป็นธุรกิจ และส่วนที่ สาม ข้อมูลผู้ได้รับความยินยอมให้นำรถยนต์ไปลงทะเบียนใช้บริการระบบ M-FLOW ในข้อ สามจุดสอง กรณีผู้ได้รับความยินยอมเป็นนิติบุคคลแบบธุรกิจ สอง หนังสือรับรองจดทะเบียน บริษัทเจ้าของรถออกโดยกรมพัฒนาธุรกิจการค้า ดี บี ดี เอกสารต้องมีอายุไม่เกิน เก้าสิบ วัน โดยเอกสารทั้งสองอย่างนี้ จะต้องทำให้รวมเป็นไฟล์เดียวกัน รองรับไฟล์รูปถ่ายประเภท JPEG พี เอ็น จี และ พี ดี เอฟ เท่านั้น ขนาดไฟล์ไม่เกิน ห้า เมกะไบต์ สาม รูปถ่ายบัตรประชาชนผู้ครอบครองรถ ภาพถ่ายหรือสแกนเอกสาร จะต้องมีชื่อและจำนวนกรรมการผู้มีอำนาจลงลายมือชื่อแทนบริษัทตามที่กำหนดไว้ในเอกสารจดทะเบียนเป็นนิติบุคคล และประทับตาสำคัญของบริษัท โดยจะต้องเห็นรายละเอียดให้ครบถ้วนชัดเจนในหนึ่งภาพ หรือเป็นไฟล์เดียวกันเท่านั้น รองรับไฟล์รูปถ่ายประเภท JPEG พี เอ็น จี เท่านั้น ขนาดไฟล์ไม่เกิน ห้า เมกะไบต์ รูปถ่ายหน้ารถจะต้องเห็นป้ายทะเบียนและตัวรถชัดเจน เพื่อให้ข้อมูลสมบูรณ์ยิ่งขึ้น สามารถเพิ่มเติมรูปด้านข้างรถและด้านหลังของรถได้ถ้ามี ข้อมูลรถ หนึ่ง รูปถ่ายสมุดคู่มือจดทะเบียน หน้ารายการจดทะเบียนรถ และหน้าเจ้าของรถ สามารถใช้เป็นภาพถ่ายหรือสแกนเอกสาร โดยจะต้องเห็นทั้งสองหน้าในหนึ่งภาพหนึ่งไฟล์ อัปโหลดเป็นไฟล์เดียวกันเท่านั้น ในกรณีที่รถของท่านยังอยู่ในช่วงผ่อนชำระกับสินเชื่อ ส่วนของเจ้าของรถต้องเห็นชื่อผู้ครอบครองชัดเจน สอง รูปถ่ายหน้ารถ ภาพถ่ายจะต้องเห็นป้ายทะเบียนและตัวรถชัดเจน เพื่อให้ข้อมูลสมบูรณ์ยิ่งขึ้น สามารถเพิ่มเติมภาพถ่ายด้านข้างรถและด้านหลังรถได้ถ้ามี โดยในส่วนข้อมูลรถนี้จะรองรับไฟล์รูปถ่ายประเภท JPEG พี เอ็น จี เท่านั้น ขนาดไฟล์ไม่เกิน ห้า เมกะไบต์ การสมัครลงทะเบียนประเภทนิติบุคคลภาคธุรกิจ ดี บี ดี รถที่จดทะเบียนเป็นชื่อบุคคล ชื่อครอบครองรถเป็นชื่อบุคคล เอกสารที่ต้องเตรียม ข้อมูลบริษัท หนึ่ง หนังสือรับรองจดทะเบียน ออกโดยกรมพัฒนาธุรกิจการค้า ดี บี ดี เอกสารต้องมีอายุไม่เกิน เก้าสิบ วัน พร้อมลงลายมือชื่อ และจำนวนกรรมการผู้มีอำนาจตามที่กำหนดไว้ในเอกสารจดทะเบียน พร้อมตาประทับสำคัญของบริษัท รองรับไฟล์รูปถ่ายประเภท JPEG พี เอ็น จี และ พี ดี เอฟ เท่านั้น ขนาดไฟล์ไม่เกิน ห้า เมกะไบต์ สอง หมายเลขโทรศัพท์ที่จดทะเบียนนิติบุคคล ข้อมูลผู้ลงทะเบียน ผู้มีอำนาจ ผู้รับมอบอำนาจ หนึ่ง หมายเลขโทรศัพท์ของผู้ลงทะเบียน สอง รูปถ่ายบัตรประชาชนผู้มีอำนาจ ภาพถ่ายหรือสแกนเอกสาร จะต้องมีชื่อและจำนวนกรรมการผู้มีอำนาจลงลายมือชื่อแทนบริษัท ตามที่กำหนดไว้ในเอกสารจดทะเบียนเป็นนิติบุคคล และประทับตาสำคัญของบริษัท โดยจะต้องเห็นรายละเอียดให้ครบถ้วนชัดเจนในหนึ่งภาพ หรือเป็นไฟล์เดียวกันเท่านั้น รองรับไฟล์รูปถ่ายประเภท JPEG พี เอ็น จี เท่านั้น ขนาดไฟล์ไม่เกิน ห้า เมกะไบต์ กรณีผู้สมัครลงทะเบียนได้รับมอบอำนาจแทน จะต้องเตรียมเอกสารเพิ่มเติมดังนี้ หนึ่ง หนังสือมอบอำนาจ ที่ลงลายมือชื่อและจำนวนกรรมการผู้มีอำนาจตามที่กำหนดไว้ในเอกสารจดทะเบียน พร้อมตาประทับสำคัญของบริษัท สอง สำเนาบัตรประชาชนของผู้รับมอบอำนาจพร้อมลงลายมือ โดยเอกสารทั้งสองอย่างนี้จะต้องทำให้รวมเป็นไฟล์เดียวกัน รองรับไฟล์รูปถ่ายประเภท JPEG พี เอ็น จี และ พี ดี เอฟ เท่านั้น ขนาดไฟล์ไม่เกิน ห้า เมกะไบต์ ข้อมูลเจ้าของผู้ครอบครองรถ หนึ่ง หนังสือยินยอมจากเจ้าของหรือผู้ครอบครองรถ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็มโฟลว์ไทย ดอท คอม หรือ คิว อาร์ Code กรุณากรอกรายละเอียดให้ครบถ้วนดังนี้ ส่วนที่ หนึ่ง ข้อมูลเจ้าของหรือผู้ครอบครองรถยนต์ ผู้ให้ความยินยอม ในข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง กรณีผู้ให้ความยินยอมเป็นบุคคล ส่วนที่ สาม ข้อมูลผู้ได้รับความยินยอมให้นำรถยนต์ไปลงทะเบียนใช้บริการระบบ M-FLOW ในข้อ สามจุดสอง กรณีผู้ได้รับความยินยอมเป็นนิติบุคคลแบบธุรกิจ รองรับไฟล์รูปถ่ายประเภท JPEG พี เอ็น จี และ พี ดี เอฟ เท่านั้น ขนาดไฟล์ไม่เกิน ห้า เมกะไบต์ สอง รูปถ่ายบัตรประชาชนผู้ครอบครองรถ ภาพถ่ายหรือสแกนเอกสาร จะต้องมีลงลายมือกำกับ รองรับไฟล์รูปถ่ายประเภท JPEG พี เอ็น จี เท่านั้น ขนาดไฟล์ไม่เกิน ห้า เมกะไบต์ ข้อมูลรถ หนึ่ง รูปถ่ายสมุดคู่มือจดทะเบียน หน้ารายการจดทะเบียนรถ และหน้าเจ้าของรถ สามารถใช้เป็นภาพถ่ายหรือสแกนเอกสาร โดยจะต้องเห็นทั้งสองหน้าในหนึ่งภาพหนึ่งไฟล์ อัปโหลดเป็นไฟล์เดียวกันเท่านั้น ในกรณีที่รถของท่านยังอยู่ในช่วงผ่อนชำระกับสินเชื่อ ส่วนของเจ้าของรถต้องเห็นชื่อผู้ครอบครองชัดเจน รองรับไฟล์รูปถ่ายประเภท JPEG พี เอ็น จี เท่านั้น ขนาดไฟล์ไม่เกิน ห้า เมกะไบต์ สอง รูปถ่ายหน้ารถ ภาพถ่ายจะต้องเห็นป้ายทะเบียนและตัวรถชัดเจน เพื่อให้ข้อมูลสมบูรณ์ยิ่งขึ้น สามารถเพิ่มเติมภาพด้านข้างรถ และด้านหลังรถได้ถ้ามี รองรับไฟล์รูปภาพประเภท JPEG พี เอ็น จี เท่านั้น ขนาดไฟล์ไม่เกิน ห้า เมกะไบต์ จากแนวทางการเตรียมเอกสารทั้งหมด เมื่อคุณเตรียมเอกสารในแบบนิติบุคคลแบบธุรกิจแล้ว ก็ถึงขั้นตอนการกรอกข้อมูล อัปโหลดเอกสารตามลำดับดังนี้ การยืนยันตัวเอง กรอกเบอร์โทรศัพท์ พร้อมรอรับรหัส โอ ที พี เพื่อขอการล็อกอินเข้าใช้ระบบ M-FLOW การลงทะเบียนเป็นการลงข้อมูลส่วนตัวของผู้ขอใช้บริการ M-FLOW โดยจะต้องเลือกว่า คุณเป็นประเภทบุคคล หรือนิติบุคคลที่เป็นธุรกิจ หรือนิติบุคคลไม่เป็นธุรกิจ และกรอกข้อมูล รวมถึงอัปโหลดเอกสารในช่องต่างๆ ของข้อมูลในหน้านี้ ที่อยู่เป็นการใส่ปลายทางที่จะส่งใบแจ้งหนี้ ใบเสร็จเพื่อการแจ้งข้อมูลต่างๆ ลงทะเบียนรถ เป็นส่วนที่คุณจะต้องใส่ข้อมูลต่างๆของเจ้าของรถ หรือรถที่นำมาลงทะเบียนใช้บริการ และเอกสารต่างๆเกี่ยวกับข้อมูลรถ การชำระเงิน การกำหนดช่องทางชำระในช่องทางต่างๆ และรูปแบบการจ่ายเงิน โดยเอกสารทั้งหมดนี้จะต้องอัปโหลดให้ถูกช่องเอกสาร เพื่อความสะดวกรวดเร็ว โดยมีข้อควรระวังในการอัปโหลดดังนี้ หนึ่ง ในช่องข้อมูลส่วนตัว กรณีผู้ลงทะเบียนเป็นนิติบุคคลแบบธุรกิจ และไม่ใช่ธุรกิจ โดยในแบบนิติบุคคลแบบธุรกิจ จะต้องใช้ใบรับรองจดทะเบียนอายุไม่เกิน เก้าสิบ วัน ส่วนแบบไม่ใช่ธุรกิจ จะต้องใช้ใบรับจัดตั้งองค์กร A หัวข้ออัปโหลดหนังสือรับรองจดทะเบียนจัดตั้งองค์กร จะต้องนำรูปถ่ายหรือเอกสารจัดตั้งองค์กร อัปโหลดในช่องนี้ B หัวข้ออัปโหลดรูปถ่ายบัตรประชาชนผู้มีอำนาจ ผู้รับมอบอำนาจ จะต้องนำบัตรประชาชนของผู้มีอำนาจลงลายมือชื่อตามจำนวนที่กำหนดไว้ในใบจัดตั้งองค์กร ถ่ายเป็นรูปเดียวแล้วอัปโหลด เช่น มี สาม ท่านก็ต้องถ่ายรูปบัตรทั้ง สาม ใบให้อยู่ในภาพเดียวกัน แล้วทำการอัปโหลด C หัวข้อ อัปโหลดใบมอบสำหรับผู้รับมอบอำนาจ จะต้องลงลายมือชื่อผู้มีอำนาจตามหนังสือรับรองจัดตั้งองค์กร พร้อมตราประทับสำคัญขององค์กร และสำเนาบัตรประชาชนของผู้รับมอบอำนาจ คนลงทะเบียน พร้อมลงลายมือ ตำแหน่งในการอัปโหลดจะอยู่ในหน้าข้อมูลส่วนตัว อยู่ในช่อง อัปโหลดใบมอบอำนาจสำหรับผู้รับมอบอำนาจ จะต้องรวมสองภาพนี้ให้เป็นไฟล์เดียว เพื่อทำการอัปโหลดใส่ในช่องนี้ ในกรณีมีการมอบอำนาจให้ผู้อื่นลงทะเบียนแทน สอง หนังสือยินยอมจากเจ้าของหรือผู้ครอบครองรถยนต์ และหนังสือรับรองจดทะเบียน บริษัทเจ้าของ หรือหนังสือรับรองการจัดตั้งองค์กร เจ้าของรถ จะต้องรวมไฟล์อยู่ด้วยกัน ตำแหน่งในการอัปโหลดจะอยู่ในหน้าข้อมูลรถ อยู่ในช่อง ข้อมูลผู้ครอบครองรถ หัวข้อ อัปโหลดหนังสือยินยอมจากผู้ครอบครองรถ จะต้องรวมสองภาพนี้เป็นไฟล์เดียว เพื่อทำการอัปโหลดใส่ในช่องนี้ สาม รูปถ่าย หรือสำเนาสมุดคู่มือจดทะเบียน หน้ารายการจดทะเบียนรถ และหน้าเจ้าของรถ สามารถใช้ภาพถ่ายหรือสแกนเอกสาร โดยจะต้องเห็นทั้งสองหน้าในหนึ่งภาพหนึ่งไฟล์ อัปโหลดเป็นไฟล์เดียวกันเท่านั้น ตำแหน่งในการอัปโหลดจะอยู่ในหน้า ข้อมูลรถ หัวข้อ อัปโหลดรูปถ่ายเล่มทะเบียนรถ เมื่อคุณกรอกรายละเอียดจนครบถ้วนในทุกหัวข้อ จนจบที่การชำระเงิน ระบบจะแจ้งให้คุณรออัตโนมัติภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่าน เอส เอ็ม เอส และอีเมลที่คุณให้ไว้ เพียงเท่านี้ คุณก็จะได้สัมผัสการเดินทางผ่านระบบ M-FLOW ระบบทางด่วนไม่มีไม้กั้นได้อย่างรวดเร็วปลอดภัย ไร้รอยต่อในทุกการเดินทาง M-FLOW ลดเวลาเดินทางเพื่อให้คุณใช้ชีวิตได้มากขึ้น